EOS Webcam Utility กับกล่อง Capture Card Live สดออกมาแล้วแบบไหนชัดกว่ากัน ดูคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับในเรื่องของการใช้ Canon EOS Webcam Utility กับกล่อง Capture Card นะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะผมจะอธิบายก่อนนะฮะหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่า EOS Webcam Utility เนี่ยคืออะไรนะครับ ปกติแล้วนะฮะเวลาที่เราไลฟ์สดเนี่ยเราก็จะมีกล้องนะฮะกล้องดิจิตอลหรือว่ากล้อง mirrorless แบบนี้นะฮะอย่างตัว Canon นะครับต้องมีกล่อง Capture Card แบบนี้ครับเป็นตัวกลางนะฮะระหว่างการนำสัญญาณภาพและเสียงจากกล้องนี่แหละผ่านกล่องตัวนี้ และนำมายังตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ แต่วันนี้นะฮะและเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยกล่อง Capture Card เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราใช้แค่ USB เส้นเดียวแบบนี้นะฮะเสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับนี่เสียบเข้าตัวคอมพิวเตอร์แบบนี้เลย และก็สามารถดึงสัญญาณภาพและเสียงได้เป็นบางรุ่นนะครับ เข้ามายังคอมพิวเตอร์ โดยที่เราใช้ USB แค่เส้นเดียว ที่สำคัญคือเราไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แต่วันนี้นะฮะผมจะนำกล้อง Canon EOS M50 นะครับ โดยใช้ USB เส้นเดียวแบบนี้นะฮะกับกล่อง Capture Card นะครับของ Advanced Photo System เนี่ยมาทดลองไลฟ์ดูนะฮะว่าทั้ง 2 แบบเนี่ยภาพแบบไหนจะชัดกว่ากันนะครับ ซึ่งใช้ USB เส้นเดียวแบบนี้ไม่ต้องเสียตังค์นะฮะเพราะว่าแถมมาในกล่อง แต่ Advanced Photo System หรือว่ากล่อง Capture Card เนี่ยต้องเสียตังค์เพิ่มนั่นเองนะฮะหรือพูดง่ายๆว่าต้องซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทั้ง 2 แบบแบบไหนจะชัดกว่ากันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อยากให้ไลฟ์สดของคุณออกมาสวย คมชัด แต่ติดปัญหาว่าจะติดตั้งยังไง ใช้งานยากไหม และต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ทุกคำถามนะครับ มีคำตอบที่นี่ที่เดียว ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำจัดเซตเรื่องไลฟ์สดและการใช้งานกล้องถ่ายรูป ถ้าคุณอยากเจอผม inbox เข้ามาได้เลยครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์นี้ 0995511986 ID Line 0995511986 แล้วผมจะไปหาคุณถึงที่บ้านนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการไลฟ์นะฮะ ให้ทุกคนนะฮะดาวน์โหลดโปรแกรม EOS Webcam Utility นะฮะก่อนนะครับที่ตัวคอมพิวเตอร์นะฮะซึ่งวิธีการเนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เริ่มต้นนะฮะให้เข้าไปที่ Google นะฮะแล้วก็พิมพ์คำว่า EOS Webcam Utility แบบนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเข้าไปที่ตัวนี้ครับ Canon Webcam Thailand ตรงนี้นะฮะอันที่ 2 นะครับ คลิกเข้าไปครับ นี่เราก็จะเห็น หน้าต่างแบบนี้นะฮะ จะแปลเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้แล้วแต่สะดวกนะฮะ ผมก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ก็จะตรงๆตัวดีนะฮะ เขาก็จะมี วิธีการบอกเห็นไหมฮะ ก็สามารถให้คุณภาพวิดีโอนะฮะของคุณเนี่ยเข้ามาได้นะครับ โดยที่ภาพเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็ live streaming ได้นะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะฮะ รวมถึงมี Face Detection ด้วยนะฮะ แล้วก็ Low Light นะฮะ ก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่คุณสามารถดูตัวอย่างได้ใน YouTube ก็มีสอนนะครับ อันนี้เป็น EOS Webcam Utility แต่เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะเขาก็จะบอกว่าโปรแกรมที่รองรับและก็ใช้ได้นะครับสำหรับการใช้ EOS Webcam Utility นั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Zoom Facebook Live นะครับ ก็ OBS Studio ด้วยนะครับ ก็รองรับค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ หลากหลายโปรแกรมนะครับ ผมก็จะเลื่อนมาด้านล่างจนถึงตรงนี้นะฮะ ให้ทุกคนทำการ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ install โปรแกรมตรงนี้เข้ามายังตัวคอมพิวเตอร์ แค่นี้ฮะ ไม่ยากนะครับ แค่ install เข้าไป หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดนะฮะ นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดแบบนี้ นะครับ เห็นไหมเขาก็จะดาวน์โหลดตรงนี้มาให้นะครับ คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ เปิดครับผม เปิดเลยแล้วก็ set up ตรงนี้ครับ นี่ หลังจากนั้นนะให้กด next next แล้วก็จริงๆผมลงโปรแกรมไว้เรียบร้อยนะฮะ แต่ผมก็ จะกด install ลงไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้แล้วก็ finish นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย ให้ลอง restart คอมพิวเตอร์ สักหนึ่งครั้งนะฮะ สักหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ตัวโปรแกรม OBS Studio นะฮะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามา ตั้งกล้องก่อนนะฮะ ผมจะเอากล้องเนี่ยเสียบ USB ฝั่งนี้เข้าไปนะครับ นี่ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยเราใช้ USB นะฮะ เสียบไปที่ตัวคอมพิวเตอร์เลยแบบนี้ นะครับ เท่านี้นะฮะ แล้วก็เปิดเครื่องนะฮะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะตั้งโหมดของตัวกล้องนะฮะ เป็นโหมดวิดีโอนะครับ แล้วก็ตั้ง Speed Shutter ค่ารูรับแสง ISO เป็นแบบ manual นะฮะ ที่ผมได้สอนไปหลายๆคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าไปดูได้นะครับ และเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเป็นแนวตั้งนะฮะ และก็เราไปดูกันนะฮะว่าภาพที่ได้จาก Canon EOS Webcam Utility เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคนะฮะ และตอนนี้นะครับผมก็ได้ เสียบสาย USB นะฮะเข้ากับตัวกล้อง Canon EOS M50 Mark แรกนะฮะแล้วก็ได้ตั้งกล้องเนี่ยเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่ Canon EOS Webcam เนี่ยไม่สามารถทำได้นั่นก็คือในเรื่องของเสียงนั่นเองนะฮะเสียงยังไม่สามารถซอสผ่านตัวกล้องได้นั่นเองนะฮะพูดง่ายๆว่าการไลฟ์ด้วยเว็บแคมเนี่ยจะไม่มีเสียงนั่นเองนะฮะซึ่งเราเนี่ยต้องเพิ่มเสียงแบบ external นะฮะคุณสามารถใช้ไมโครโฟนแบบ USB ก็ได้หรือว่าคอนเดนเซอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นไมค์ wireless ก็ได้นะครับ สามารถเสียบมาที่ตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถทำได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเพิ่มภาพเข้ามาที่ตัวโปรแกรม OBS Studio ก่อนนะฮะซึ่งถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมนี้ แนะนำว่าให้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรม OBS Studio ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่บวกตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่ Video Capture Device นะครับ กดโอเคนะฮะ นี่ครับ หลังจากนั้นให้เราเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเป็นคำว่า EOS Webcam Utility เห็นไหมครับ นี่นะครับ มาแล้วนะฮะ กดโอเคนะครับ กด Ctrl F นะฮะ ให้ภาพเต็มจอนะฮะ แล้วก็กด Transition ครับ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คือสีที่เกิดจากตัว Canon นะฮะ EOS Webcam Utility นะครับ ก็จะมีแหลกๆหน่อยนะครับอ๋อมันจะแหลกๆหน่อย ก็คือประมาณนี้ อันนี้ก็คือ Canon Webcam Utility นะครับโอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราได้ภาพมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้เข้าไปที่ Setting ครับ Setting แบบนี้แล้วก็เราเข้าไปที่ตัววิดีโอนะฮะ หลังจากนั้นให้เปลี่ยนวิดีโอเป็นแนวตั้งนะครับ ซึ่งผมสอนไว้ค่อนข้างเยอะมากๆนะ ให้กลับด้านกันนะครับ จาก 1920 นะคูณ 1080 นะฮะ แล้วก็ x 1920 นะฮะ ด้านบนด้านล่างตั้งเหมือนกันนะครับ ตั้งเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคตรงนี้ฮะ แล้วก็นี่ครับนะครับ จะเห็นไหมครับว่าด้านหลังของจอเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแนวตั้งให้เราเรียบร้อยแล้วนะฮะ กด transform แล้วก็กดไปที่ 90 ดีกรีนะครับ เห็นไหมฮะนี่ได้ภาพเป็นแนวตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ภาพแล้ว นี่นะฮะ อันนี้คือภาพจาก Canon EOS Webcam Utility นะฮะ ก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรครับ มีการแหลกหรือว่าการกระตุกกระตุกนิดนึงนะฮะ จากการที่เราตั้งกล้องนะครับเนี่ยเป็นกระตุกกระตุก อันนี้คือ ภาพที่ได้นะครับ อันนี้เห็นไหม นี่ แต่เขา auto focus ให้อยู่นะฮะ เพราะว่าเวลาที่ เราโฟกัสหรือว่าทำงานอยู่เนี่ยกล้องก็จะทำการ auto focus นะครับ หรือว่ามี Face Detection ให้อยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราโอเคกับ Quality แบบนี้ไหมนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะของการใช้สาย EOS Webcam Utility เพราะว่าเราใช้แค่ USB เส้นเดียวนะครับ เพียงเท่านี้นะฮะเราก็สามารถเริ่มไลฟ์ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะนำภาพจากการไลฟ์นะฮะด้วย EOS Webcam Utility นะฮะกับกล่อง Advanced Photo System นะฮะแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าภาพที่ได้ทั้ง 2 แบบเนี่ยจะมีความแตกต่างและเหมือนกันแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระหว่างการใช้ USB เส้นเดียวนะฮะ กับกล่อง Advanced Photo System นะฮะ ในการทำไลฟ์นะฮะ สรุปง่ายๆอย่างนี้นะฮะ ว่าการใช้ USB เส้นเดียวเนี่ย ให้ Quality นะฮะ หรือว่าคุณภาพมาที่ 720p นะฮะ และก็สีสันนะฮะ ความคมชัดเนี่ยก็ใกล้เคียงกับการใช้กล่องนะฮะ เพียงแต่ว่าการ movement การขยับหรือการเคลื่อนไหวเนี่ย กล่องเนี่ยจะให้ detail และก็ความคมชัดที่ดีกว่า และดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ถ้ากล้องมีเมนู Clean HDMI นะฮะ ผ่านกล่องเสียงก็มานะครับ แต่ว่าถ้าใช้ USB เส้นเดียวเนี่ย เสียงจะไม่มานั่นเองนะครับ เราต้องเพิ่มเสียงจากตัวคอมพิวเตอร์นะฮะ โดยที่คุณเนี่ยใช้ไมค์คอนเดนเซอร์หรือว่าใช้ไมค์ wireless ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะฮะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะฮะ และก็งบประมาณที่เรามีมากกว่านะครับ เพราะว่าการใช้งานแบบนี้ก็สามารถไลฟ์ได้นะครับ ซึ่งอยู่กับคุณภาพที่เราพอใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะฮะสรุปง่ายๆว่าถ้าคุณประหยัดงบประมาณนะฮะใช้งบแค่0 บาท ก็ใช้ USB เส้นเดียวเนี่ยไลฟ์ได้ แต่ถ้าอยากได้คุณภาพที่ดีนะฮะก็ซื้อกล่อง Capture Card นะฮะก็มีหลากหลายราคาในตลาดบ้านเรานะก็หาเลือกซื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณอยู่กับความพอใจนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม